สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นหน่วยที่ แปด ของชุดวิชา สามสองสี่ห้าห้า นะคะ เราจะมาพูดกันถึงระบบการเงินและสถาบันการเงินระหว่างประเทศกัน ประเด็นของหน่วยนี้ที่อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจมีอยู่สองเรื่องใหญ่ๆ ก็คือความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับระบบการเงิน และก็สถาบันการเงินระหว่างประเทศนะคะ เรามาเริ่มกันที่ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับระบบการเงินกันก่อนเลย คือระบบการเงินเนี่ยมีวิวัฒนาการมายาวนานนะคะ มันเป็นเรื่องของระบบเศรษฐกิจที่มีการใช้สิ่งของหรือบริการแลกเปลี่ยนกันนะคะ จากคนที่อาจจะมีปลาอีกคนนึงอาจจะมีข้าวก็มาแลกเปลี่ยนกัน แต่ก่อนก็คือแลกเปลี่ยนกันเป็นสิ่งของ แต่ต่อมาก็มีวิวัฒนาการที่มีการใช้สื่อนะคะ สื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ซึ่งอาจจะเป็นเงินกระสาบก็ได้ หรือเงินกระดาษที่เราคุ้นเคย และปัจจุบันก็เป็นเงินดิจิทัลที่เราเรียกว่าคริปโตเคอเรนซีนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยระบบการเงินเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องของระบบเศรษฐกิจที่ใช้เครดิตเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนด้วย ที่เราคุ้นเคยกันก็เช่นบัตรเครดิตต่างๆของธนาคารที่ออกให้เราอะนะคะ เรามาดูความหมายของระบบการเงินกันก่อน ระบบการเงินเนี่ยหมายถึงระบบที่เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ขาดแคลนเงินทุนนะคะ ซึ่งคนเหล่านี้จะเป็นคนที่ขอกู้นะคะ กับผู้ที่มีเงินทุนส่วนเกิน คนเหล่านี้จะเป็นคนที่มีเงินออม มาพบกันในตลาดการเงิน หรืออาจจะผ่านสถาบันการเงินก็ได้ ซึ่งสถาบันการเงินจะเป็นตัวกลางที่ทำหน้าที่เชื่อมให้สองฝ่ายก็คือผู้กู้กับผู้ออมเนี่ยมาเจอกัน แล้วก็เกิดการกู้ยืมเพื่อนำไปลงทุนในการผลิตสินค้าหรือบริการต่างๆนะคะ นอกจากนี้ระบบการเงินยังสามารถจัดสรรเงินทุนส่วนเกินไปยังผู้ที่ขาดแคลนเงินทุน และทำให้เงินทุนนั้นเนี่ยถูกนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจสูงสุด โดยมีค่าใช้จ่ายในการหมุนเวียนเงินทุนเนี่ยต่ำที่สุดนะคะ คือมีต้นทุนบ้าง โดยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะปฏิบัติต่อกันโดยสุจริต จึงถือว่าระบบการเงินดีและก็มีประสิทธิภาพนะคะ อย่างในรูปเนี่ยจะเห็นได้ว่าผู้กู้กับผู้ออมเนี่ยอาจจะเจอกันผ่านสถาบันการเงินเป็นต้น สำหรับผู้ที่มีบทบาทในระบบการเงินอาจจะแบ่งออกเป็นสี่ เอ่อ สี่ส่วนด้วยกันใหญ่ๆนะคะ ก็คือภาคครัวเรือน อันนี้จะเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตนะคะ แล้วก็ภาคธุรกิจซึ่งอาจจะซื้อปัจจัยการผลิตจากภาคครัวเรือนไปผลิตสินค้าหรือบริการนะคะ แล้วก็ภาครัฐบาล ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับทั้งภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจ อาจจะเป็นการเก็บภาษีอากร หรือว่าเป็นผู้ซื้อ ปัจจัยหรือซื้อสินค้าก็ได้นะคะ แล้วก็ภาคที่สี่ก็คือภาคต่างประเทศ เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็มีความชำนาญในการผลิตสินค้าที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้าระหว่างประเทศกัน มาดูหน้าที่ของระบบการเงิน ระบบการเงินเนี่ยมีหน้าที่หลักๆก็คือหนึ่งส่งเสริมการออมแน่นอน ก็คือเป็นเป็นสื่อที่แบบเป็นตัวกลางที่สามารถให้คนที่มีเงินเหลือเนี่ยเอาเงินมาฝากได้นะคะ สองก็คือสนับสนุนการระดมเงินทุน อันนี้ก็หมายถึงว่าคนที่ขาดแคลนเงินทุนไปทำธุรกิจก็สามารถมาระดมเงินทุน ในระบบการเงินได้ สามเป็นการรักษาความมั่งคั่ง หมายถึงว่าใครที่ถือเงินไว้เนี่ยก็เท่ากับเขามีความมั่งคั่งนะคะ มีฐานะนั่นเอง สี่เป็นการให้บริการด้านการชำระราคา ก็คือในระบบการเงินเนี่ยจะมีการแลกเปลี่ยนสินค้า ดังนั้นต้องมีการจ่ายผ่านระบบการเงินนะคะ จ่ายค่าสินค้าหรือบริการนั่นเอง ห้า เป็นช่องทางในการประเมินเครดิตนะคะ อันนี้หมายถึงว่า เอ่อ อย่างเช่นคนที่ระดมเงินทุนเนี่ยอาจจะต้องมีการประเมินเครดิตของตัวเองว่าอยู่ในระดับไหนนะคะ สามารถระดมเงินทุนได้หรือเปล่า ต้นทุนถูกหรือแพง แล้วก็หกเป็นช่องทางในการบริหารความเสี่ยง ก็หมายถึงว่าในการทำธุรกิจเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงต่างๆเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีระบบการเงินเนี่ยเราก็อาจจะใช้เป็นช่องทางในการบริหารความเสี่ยง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเป็นผู้ลงทุนเนี่ย เราอาจจะบริหารความเสี่ยงด้วยการลงทุนในหลักทรัพย์หลายๆประเภทนะคะ ฝากเงินบ้าง หรือซื้อหุ้นบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ มาดูความสำคัญของระบบการเงิน ต้องต้องคิดว่าระบบการเงินเนี่ยจริงๆแล้วมีความสำคัญกับระบบเศรษฐกิจมากนะคะ เพราะว่าระบบการเงินเนี่ยเป็นกลไกสำคัญยิ่งในการจัดสรรทรัพยากรระหว่างภาคเศรษฐกิจนะคะ อย่างที่บอกไปแล้ว จากคนที่มีเงินออมเนี่ยไปยังผู้ที่ต้องการเงินทุนนะคะ ก็เลยจะก่อให้เกิดการลงทุนแล้วก็ผลิตสินค้ารวมถึงการจ้างงาน ซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างมีเสถียรภาพนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องสถาบันการเงินกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นมาดูความหมายของสถาบันการเงินก่อน สถาบันการเงินก็หมายถึงองค์กรที่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนนายหน้าและก็ตัวกลางในการทำธุรกรรมทางการเงินนะคะ ซึ่งคำจำกัดความดังกล่าวเนี่ยแสดงว่าสถาบันการเงินเนี่ย นอกเหนือจากการทำหน้าที่เป็นตัวกลางระหว่างผู้ที่มีเงินเกิน ก็คือผู้ออมกับผู้ขาดแคลนเงินทุนหรือผู้กู้แล้วเนี่ยสถาบันการเงินยังทำหน้าที่เป็นตัวแทน แล้วก็นายหน้าให้แก่ทั้งผู้ออมแล้วก็ผู้กู้อีกด้วยนะคะ หน้าที่ของสถาบันการเงินเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วก็คือหนึ่งเป็นตัวกลางระหว่างผู้ฝากเงินกับผู้กู้เงิน สองก็คือเป็นผู้รับภาระความเสี่ยงแทน ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราไปทำ forward อัตราแลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยนะคะก็คือเขาก็จะเป็นผู้รับภาระความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนแทนเรานะคะ และก็สามก็คือเป็นผู้สร้างสภาพคล่องทางการเงินนะคะเช่นการที่ออกพวกตราสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวสัญญาการเงินตัวสัญญาใช้เงินบัตรเครดิตอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็เท่ากับว่าเขาเป็นผู้สร้างสภาพคล่องทางการเงินด้วยนะคะให้กับประเทศด้วย ดังนั้นเรามาสรุปกันว่าบทบาทของสถาบันการเงินเนี่ยก็คืออาจจะมีด้วยกันสี่บทบาทหลักๆนะคะหนึ่งก็คือระดมเงินทุนแล้วก็จัดสรรทรัพยากรทางเศรษฐกิจนะคะ สองก็คือเป็นตัวกลางในการชำระราคาสินค้าและบริการนะคะอันนี้เราคุ้นเคยกันใช้บัตรเครดิตซื้อของนะคะ สามก็คือเป็นผู้บริหารความเสี่ยงนะคะอย่างเช่นที่ยกตัวอย่างไปในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนถ้าเราเป็นผู้นำเข้าหรือส่งออกเนี่ยเราก็อาจจะไปซื้อหรือขายอัตราแลกเปลี่ยนล่วงหน้ากับสถาบันการเงินได้นะคะ แล้วก็สี่เป็นผู้ประมวลผลข้อมูลและกำหนดราคาหลักทรัพย์นะคะ เดี๋ยวนี้มีสถาบันการเงินบางประเภทนะคะเป็นตัวกลางในการซื้อขายหลักทรัพย์มาดูประเภทของสถาบันการเงินนะคะในประเทศไทยนี่เราแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักๆด้วยกันก็คือแบงก์กับนอนแบงก์แบงก์คือสถาบันการเงินประเภทธนาคารนะคะส่วนนอนแบงก์ก็คือสถาบันการเงินที่มิใช่ธนาคารเรามาดูกันว่าสถาบันการเงินที่เป็นประเภทธนาคารหรือแบงก์เนี่ยประกอบไปด้วยสามกลุ่มใหญ่ๆนะคะหนึ่งก็คือธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นธนาคารกลางของไทยนะคะในทุกประเทศจะต้องมีธนาคารกลางหรือ Central Bank นะคะ สองก็คือธนาคารพาณิชย์ซึ่งเรารู้จักกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นสีม่วงสีเขียวสีเหลืองสีชมพูเนี่ยนะคะนี่คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่ทำหน้าที่เหมือนเหมือนกันนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่าสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะเดี๋ยวจะกล่าวถึงต่อไปนะคะ เรามาดูสถาบันการเงินเฉพาะกิจอย่างที่บอกนะคะจริงๆในสถาบันการเงินเฉพาะกิจแปดแห่งนี้แบ่งได้อีกเป็นสองกลุ่มย่อย กลุ่มย่อยที่หนึ่งก็คือให้บริการทางการเงิน ด้านเงินฝากและให้สินเชื่อนะคะเป็นเฉพาะเรื่องมีด้วยกันสี่แห่งก็คือธนาคารออมสินธกสหรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะคะ แล้วก็ธอสก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์แล้วก็ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะถัดมาก็คือสถาบันการเงินเฉพาะกิจอีกกลุ่มหนึ่งที่ทำธุรกิจตามขอบเขตที่กำหนดนะคะมีสี่แห่งก็คือ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย นะคะ แล้วตัวที่สองก็คือบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม ตัวที่สามคือ Exim Bank นะคะหรือธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยนะคะ และตัวที่สี่ก็คือบรรษัทตลาดรองสินเชื่อ เพื่อที่อยู่อาศัยนะคะ อันนี้ก็คือการให้เรารู้จักสถาบันการเงินในประเทศไทยนะคะ แต่เราจะมาคุยกันเรื่องสถาบันการเงินที่เป็น non bank กันบ้างนะคะ สถาบันการเงินอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็น non bank ก็ประกอบไปด้วยบริษัทเงินทุนนะคะ บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทประกันภัย สหกรณ์การเกษตร สหกรณ์ออมทรัพย์ สหกรณ์เครดิตยูเนียน โรงรับจำนำ ธุรกิจบัตรเครดิตนะคะ ธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคล ภายใต้การกำกับนะคะ แล้วก็บริษัท leasing ต่างๆ อันนี้เป็น non bank เรามาดูกลุ่มหลักๆกันที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจระหว่างประเทศนะคะ ธนาคารพาณิชย์เนี่ย เรารู้จักธนาคารพาณิชย์กันดีนะคะ จริงๆก็คือสถาบันการเงินที่สำคัญมากของประเทศมีบทบาทสำคัญอย่างมาก เพราะว่าเป็นตัวกลางทางการเงินหลักที่ช่วยระดมเงินออมจากประชาชนนะคะ ที่มีเงินเหลือไปฝากกันคนละพันคนละร้อย แล้วก็นำไปเป็นเงินก้อนใหญ่เอาไปให้สินเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจภาครัฐหรือครัวเรือน จึงทำให้เกิดการผลิตและก็จ้างงานนะคะ รวมไปถึงการส่งออกนำเข้าหรือการไปลงทุนในต่างประเทศด้วยนะคะ ธนาคารพาณิชย์ที่ขอบเขตการทำธุรกิจของเขานะคะ ก็คือเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่หนึ่งคือประกันภัยนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าถ้าเข้าไปที่ธนาคารพาณิชย์เนี่ยจะมีขายไม่ว่าจะเป็นประกันทรัพย์สินต่างๆ หรือประกันชีวิตอะไรมีหมดนะคะ สองก็คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ ก็เป็นตัวแทน ในการจำหน่ายหลักทรัพย์ต่างๆนะคะ ของบริษัท ทั้งหลายที่ต้องการระดมเงิน ก็อาจจะใช้ช่องทางธนาคารพาณิชย์มามาซื้อผ่านเขาได้นะคะ สามก็คือทำธุรกิจอนุพันธ์ทางการเงิน เช่นการซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนล่วงหน้าอย่างนี้เป็นต้น สี่ก็คือธุรกิจธนาคารอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เดี๋ยวนี้เราจะเห็นได้ว่ามีการทำธนาคารผ่านอิเล็กทรอนิกส์เยอะมากใน mobile banking ก็ดีนะคะ หรือว่าในคอมพิวเตอร์ก็ดีนะคะ ห้าก็คือธุรกิจทางการเงินและธุรกิจการให้บริการอื่นตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดนะคะ เช่นเรื่องการนำอสังหาริมทรัพย์ออกให้เช่า การออกตั๋วแลกเงิน หรือว่าการทำ securitization ที่เรียกว่าการแปลงสินทรัพย์เป็นหลักทรัพย์เป็นต้นนะคะ มาดูธนาคารพาณิชย์ ว่ามีบริการไหนบ้างที่ธุรกิจระหว่างประเทศเนี่ยอาจจะใช้บริการได้นะคะ เพราะว่าเราเป็นชุดวิชาที่เกี่ยวกับธุรกิจระหว่างประเทศ ดังนั้นเนี่ยเราต้องถือว่าเราต้องรู้จักแล้วว่าธนาคารพาณิชย์มาเกี่ยวข้องกับเรายังไงนะคะ ยกตัวอย่างที่หนึ่งก็คือการเปิดบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศ คือธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะคะเราสามารถจะเปิดบัญชีเป็น เอฟ ซี ดี ได้โดยที่ สมมุติว่าเราขายสินค้าให้กับประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราได้ดอลลาร์เข้ามาเนี่ยเราสามารถเอาดอลลาร์ฝากไว้ในบัญชีนี้ได้โดยที่ไม่ได้ถูกบังคับให้ต้องออกมาขายเปลี่ยนเป็นเงินบาทแล้ววันหนึ่งเราต้องใช้เงินดอลลาร์ไปชำระค่าสินค้า เราจะต้องไปซื้อดอลลาร์กลับมาอีกมันก็จะทำให้เสียค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ ดังนั้นเราสามารถจะเปิดบัญชีเงินฝากตัวนี้เอาไว้ได้นะคะ ตัวที่สองก็คือเป็นการขอสินเชื่อแบบ packing credit นะคะ อันนี้คือกรณีที่บริษัทเนี่ยอาจจะขาดแคลนเงินที่จะต้องไปเอาสินค้าออกนะคะ มาจำหน่ายสินค้าจะถูกส่งมาแล้วอันนี้เราก็สามารถขอ packing credit กับธนาคารพาณิชย์ เพื่อเป็นวงเงินไปเอาสินค้าออกมาขายได้นั่นเองนะคะ ข้อที่สามก็คือการกู้ยืมเงินตราต่างประเทศนะคะ ก็เราอาจจะกู้เงินเงินกู้ยืมเงินตราต่างประเทศโดยผ่านธนาคารพาณิชย์ได้ หรือที่ใช้กันบ่อยก็คือการโอนเงินระหว่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการชำระค่าสินค้าบริการค่าปัจจัยการผลิตต่างๆนะคะ แล้วก็อันที่ห้าก็คือการซื้อหรือขายเงินตราต่างประเทศ ซึ่งทำได้ทั้งแบบทันทีแล้วก็แบบล่วงหน้านะคะ อันนี้คือบริการต่างๆที่ ธุรกิจระหว่างประเทศต้องรู้จักไว้ว่าธนาคารพาณิชย์มีให้บริการนะคะ ธนาคารหนึ่งที่ควรรู้ไว้ในการทำธุรกิจระหว่างประเทศ ก็คือธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank มาดูวัตถุประสงค์ในการจัดตั้ง ธนาคารนี้เนี่ยทำเพื่อส่งเสริมการส่งออกและนำเข้านะคะ ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้ เป็นการประกอบธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่งออกหรือนำเข้าเนี่ยนะคะ ทั้งในและต่างประเทศ มาดูนโยบายในการดำเนินธุรกิจนะคะ ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยเนี่ยกำหนดไว้มีหกด้านด้วยกัน หนึ่งก็คือด้านการส่งเสริมการส่งออกและนำเข้านะคะ สองก็คือด้านการส่งเสริมให้นักธุรกิจไทยเนี่ยร่วมลงทุนกับผู้ประกอบการในต่างประเทศก็ได้นะคะ สาม ด้านการส่งเสริมให้นักธุรกิจไทยไปลงทุนในต่างประเทศ เขาก็ให้คำปรึกษาต่างๆนะคะ สี่ ด้านการสนับสนุนโครงการลงทุนในต่างประเทศ อาจจะเป็นรูปสินเชื่อต่างๆ ห้า ด้านการพัฒนาธุรกิจนะคะ แล้วก็หก ด้านการกำกับดูแล อันนี้ก็การที่เรารู้นโยบายของ Exim Bank เนี่ย ถ้าเราทำธุรกิจระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นส่งออกนำเข้า หรือไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ย เราก็ไปขอรับบริการได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยเรามาดูผลิตภัณฑ์และบริการนะคะ เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น คือธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะ มี ผลิตภัณฑ์และบริการไว้เพื่อพัฒนาและก็ส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ และก็ธุรกิจในต่างประเทศที่สำคัญก็เช่นนะคะ สินเชื่อเพื่อการส่งออกและนำเข้า ได้แก่บริการสนับสนุนสินเชื่อแก่ผู้ซื้อในต่างประเทศ ซึ่งอาจจะเป็นสินเชื่อระยะกลางระยะยาวหรือระยะสั้นนะคะ บริการออกหนังสือค้ำประกัน บริการเพื่อการนำเข้าและบริการอื่นๆ เพื่อสนับสนุนการส่งออกนะคะ ตัวที่สอง ก็คือสินเชื่อโครงการลงทุน ก็ได้แก่สินเชื่อเพื่อการลงทุนในต่างประเทศ สินเชื่อเพื่อการลงทุนในประเทศนะคะ สาม บริการประกันการส่งออกได้แก่บริการประกันการส่งออกระยะสั้นนะคะซึ่งเป็นเงื่อนไขการชำระเงินสูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะคะ แล้วก็บริการประกันการส่งออกระยะกลางระยะยาวอันนี้เป็นเงื่อนไขการชำระเงินที่มากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะคะ แล้วก็บริการประเมินความเสี่ยงผู้ซื้อหรือธนาคารของผู้ซื้อก็ได้ในต่างประเทศนะคะ สี่ก็คือบริการประกันความเสี่ยงการลงทุนจากการที่โครงการลงทุนของผู้ลงทุนเนี่ยได้รับความเสียหายในการดำเนินนโยบายกฎระเบียบหรือการดำเนินการใดๆของรัฐ ประเทศที่ผู้ลงทุนไปลงทุนนะคะอย่างเช่นถ้าเราลงไปลงทุนในประเทศใดประเทศหนึ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยถ้าเราทำประกันไว้เราก็จะเสียหายน้อยลงนะคะเพราะเราจะได้ประกันตัวนี้คืนมาบ้างตัวที่สองที่ควรรู้จักนะคะคือธนาคารแห่งประเทศไทย บทบาทหน้าที่ตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติธนาคารแห่งประเทศไทยพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าแก้ไขเพิ่มเติมพศสองห้าห้าหนึ่งเนี่ยประกอบไปด้วยเก้าด้านดังนี้นะคะ คือข้อแรกคือออกและจัดการธนบัตรของธนาคารเอ่อของรัฐบาลนะคะแล้วก็บัตรธนาคารที่เราเห็นว่าออกพิมพ์ธนบัตรออกมาเนี่ยนะคะ ข้อที่สองก็คือกำหนดและดำเนินนโยบายทางการเงินต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอ่อเพิ่มลดอัตราดอกเบี้ยอย่างนี้เป็นต้นนะคะที่เป็นอัตราดอกเบี้ย นโยบายนะคะ สามบริหารจัดการสินทรัพย์ของธนาคารแห่งประเทศไทยเองนะคะ สี่เป็นนายธนาคารและก็นายทะเบียนหลักทรัพย์ของรัฐบาล ห้าเป็นนายธนาคารของสถาบันการเงิน หกนะคะจัดตั้งหรือสนับสนุนการจัดตั้งระบบการชำระเงินนะคะ เจ็ดกำกับและตรวจสอบสถาบันการเงิน แปดบริหารจัดการอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราภายใต้ระบบการแลกเปลี่ยนเงินตรานะคะ และก็เก้าควบคุมการแลกเปลี่ยนเงินตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมแลกเปลี่ยนเงินนะคะการที่เราต้องรู้บทบาทหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาในเรื่องของธุรกิจระหว่างประเทศนะคะ เอ่อ ถ้าหากว่าประเทศหนึ่งกับประเทศหนึ่งเนี่ยจะมีความร่วมมือช่วยเหลือกันเนี่ยเขาจะทำผ่านตัวแทนของประเทศนั้นๆซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยคือตัวแทนของประเทศไทยนะคะเราจึงต้องรู้จักว่าธนาคารแห่งประเทศไทยทำอะไร แล้วก็ในเรื่องของความร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ย เขาจะทำผ่านธนาคารแห่งประเทศไทย ดังนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะไปเป็นสมาชิกองค์กรระหว่างประเทศที่สำคัญสำคัญยกตัวอย่างเช่นกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ หรือธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศ บี ไอ เอส นะคะ ซึ่งสองตัวนี้ นะคะธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะเป็นสมาชิกอยู่นะคะโดยมีกรอบความร่วมมือระหว่างประเทศอื่นๆเสริมเข้ามาด้วยเช่นอยู่ใน ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิราวดีเจ้าพระยาแม่โขงนะคะหรือว่าเป็นสมาชิกของความร่วมมือทางเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิกนะคะที่เรียกว่า เอเปก นะคะ หรือว่าเป็นสมาชิกสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คืออาเซียนนั่นเอง แล้วก็เป็นสมาชิกหรือว่าอยู่ในความร่วมมือของสมาคมประชาชาติ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และก็จีนแล้วก็ญี่ปุ่นเกาหลีนะคะที่เรียกว่าอาเซียนบวกสามนะคะ หรือรวมถึงธนาคารกลางในภูมิภาคเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกนะคะ แล้วก็ความตกลงการค้าเสรีอันนี้คือกรอบความร่วมมือระหว่างประเทศที่ธนาคารแห่งประเทศไทยทำอยู่นะคะ เรารู้จักระบบการเงินแล้วก็สถาบันการเงินในประเทศไปแล้วนะคะที่มีบทบาทสำคัญกับธุรกิจการเงินระหว่างประเทศต่อไปเรามารู้จักหน้าที่นะคะของสถาบันการเงินระหว่างประเทศกันบ้าง ประเภทของสถาบันการเงินระหว่างประเทศเนี่ยนะคะ เราอาจจะ ที่สำคัญสำคัญแล้วกันนะคะที่ยกมาที่ควรจะรู้จักก็คือหนึ่ง กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะสองก็คือธนาคารระหว่างประเทศเพื่อการบูรณะและพัฒนา สามก็คือบรรษัทการเงินระหว่างประเทศแล้วก็สี่ธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชีย ห้าธนาคารเพื่อการชำระเงินระหว่างประเทศนะคะ อันแรกเลยนะคะที่เป็นสถาบันการเงินระหว่างประเทศที่ควรรู้จักก็คือกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ อันนี้วัตถุประสงค์ของการก่อตั้งขึ้นมาก็คือเพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางการเงินระหว่างประเทศอำนวยความสะดวกทางการค้านะคะส่งเสริมเสถียรภาพของอัตราแลกเปลี่ยน และก็ช่วยกำจัดปัญหาของความไม่สมดุล นะคะของดุลการชำระเงินในประเทศต่างๆด้วย สำหรับบทบาทที่สำคัญของกองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยได้แก่อะไรบ้างนะคะก็คือช่วยส่งเสริมเสถียรภาพของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศสมาชิกเมื่อประสบปัญหาดุลการชำระเงินนะคะ อย่างเช่นประเทศไทยก็วิกฤตปี สี่สิบ ก็มีการกู้ ไอ เอ็ม เอฟ ถ้าจำได้นะคะ รวมถึงการช่วยเหลือประเทศกำลังพัฒนาในการบูรณาการแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจเขาด้วยนะคะ แล้วก็มีการให้คำแนะนำแล้วก็เป็นที่ปรึกษารวมถึงให้ความช่วยเหลือทางด้านวิชาการแก่ประเทศต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือบทบาทหน้าที่ของกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะคะ ต่อมาก็คือธนาคารระหว่างประเทศเพื่อการบูรณะ เขาตั้งขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อลดความยากจนในกลุ่มประเทศรายได้ปานกลางแล้วก็ ช่วยยกระดับความน่าเชื่อถือของประเทศในกลุ่มรายได้ต่ำด้วยค่ะ โดยบทบาทในการให้การสนับสนุนทางการเงินนะคะ ธนาคารระหว่างประเทศเพื่อการบูรณะและพัฒนาก็อาจจะดำเนินการในรูปแบบของโครงการเงินให้กู้ยืมอะค่ะ แล้วก็ให้บริการผลิตภัณฑ์ด้านบริหารความเสี่ยงนะคะ หรืออาจจะค้ำประกัน ทั้งนี้ ธนาคารกู้ยืมจากตลาดทุนระหว่างประเทศนะคะ เป็นแหล่งเงินทุนในการดำเนินการของธนาคาร ระหว่างประเทศเพื่อการบูรณะ แล้วก็มีรายได้จากการลงทุนในโครงการต่างๆ แล้วก็ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยจากการให้กู้ยืม แล้วก็เอามาให้ประเทศรายได้ต่ำกับรายได้ปานกลางที่พูดไปแล้วนะคะ ต่อมาก็คือบรรษัทการเงินระหว่างประเทศ วัตถุประสงค์ในการก่อตั้งก็คือเพื่อส่งเสริมและก็สนับสนุนการลงทุนของภาคเอกชนในประเทศกำลังพัฒนา ในทุกแขนงของเศรษฐกิจเลยค่ะ เพื่อส่งเสริมการเติบโตของประเทศนั้นๆ แล้วก็ลดความยากจน และก็ปรับปรุงคุณภาพชีวิตของประชากรนะคะ โดยบรรษัทการเงินระหว่างประเทศเนี่ยมีบทบาทในการให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศกำลังพัฒนา ในลักษณะของการให้เงินกู้ยืมเช่นกันนะคะ แล้วก็การให้การสนับสนุนทางการเงินในรูปแบบอื่นๆ เช่นการค้ำประกันในบางส่วน การเข้าร่วมลงทุนในลักษณะของการถือหุ้น และการให้คำแนะนำปรึกษา แล้วก็ให้ความช่วยเหลือด้านวิชาการด้วยนะคะ ต่อมาก็คือธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียนะคะ หรือ เอ ดี บี วัตถุประสงค์ในการก่อตั้งก็คือเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจ ลดความยากจน และก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากรในภูมิภาคเอเชีย โดยดำเนินการในด้านการส่งเสริมการลงทุนในภูมิภาคนะคะ การส่งเสริมให้ใช้ทรัพยากรทางการเงินที่หามาได้นะคะให้เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศสมาชิกนะคะ รวมทั้งให้ความช่วยเหลือประเทศสมาชิกในการประสานนโยบาย แผนพัฒนาเพื่อให้มีการนำทรัพยากรมาใช้ให้เป็นให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ โดยธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียเนี่ยจะช่วยส่งเสริมการลงทุน และก็สนับสนุนโครงการต่างๆในรูปของเงินให้กู้ยืมนะคะ แล้วก็อาจจะแบบดอกเบี้ยต่ำหรือว่าเป็นเงินให้เปล่านะคะ รวมถึงการให้ความช่วยเหลือด้านวิชาการด้วย ต่อมามาดูธนาคารเพื่อการชำระเงินระหว่างประเทศ วัตถุประสงค์ที่ตั้งขึ้นมาก็คือเพื่อส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือระหว่างธนาคารกลางนะคะ ในการกำกับดูแลรวมทั้งเสริม เอ่อ เสริมสร้างเสถียรภาพของระบบการเงินนะคะ ตลอดจนเป็นศูนย์กลางในการทำวิจัยทางเศรษฐกิจและการเงิน แล้วก็ให้บริการทางการเงินกับธนาคารกลางของประเทศต่างๆ โดยในการดำเนินการนั้นเนี่ยธนาคารเพื่อการชำระเงินระหว่างประเทศหรือ บี เอ เอส เนี่ย มีบทบาทหลักในการเป็นแหล่ง กลางในการ หารือและก็กำหนดนโยบายต่างๆนะคะสำหรับธนาคารกลาง และก็ ระหว่างองค์กรกำกับดูแลด้านการเงินระหว่างประเทศนะคะ เป็นแหล่งกลางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างธนาคารกลางนะคะ มีการเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นสถิติด้วยนะคะสำหรับธนาคารกลางทั้งหลาย และก็สถาบันการเงินระหว่างประเทศนะคะ